คราวนี้เราเปิดร้านกันที่ตลาดแซดวันนะ แล้วก็มีครูภูมิ จากกลุ่มพระเครื่อง
ครับ
หลวงพ่อเพี้ยน
ครับ
มาอุดหนุนเดี๋ยวเราจะให้ครูภูมิขอลองชิมว่ารสชาติมันเป็นยังไง
ครับเป็นครั้งแรกนะครับมาคุณหนุ่มนะครับฝากชีสมาเบียนนะครับเดี๋ยวลองชิมน้ำนี้เป็นกุ้งนะกุ้งดองใช่ไหมครับ
กุ้งดองน้ำปลาครับผม
อ่าแล้วก็มีเครื่องเคียงคือ
หอมเจียว
เจียวนะครับอันนี้สูตรพิเศษเลยนะน้ำจิ้ม
ใช่ใช่น้ำจิ้มเด็ดมาก
ลองชิมนะครับนี่ครับจะดูอ่ะ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับกุ้ง รับรองครับ
เนี่ยรสชาติเป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวครับแซ่บครับอร่อยอร่อยจริงอยากให้มาอุดหนุนกันเยอะครับโดยเฉพาะขายพวกนี้นะครับหรือพื้นที่ภาคอื่นนะครับมาแวะมาตลาดแพทมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เปิดทุกวันมาทุกวันใช่ไหมครับ
มาทุกวันครับผม
ครับผมแล้วก็ ติดตามพี่เขาด้วยนะครับในช่องทาง Facebook ใช่ไหมอ่าแล้วก็
ได้เป็นบุ๊กครับ
TikTok นะครับครับครับโอเคครับ
อ่าฝากด้วยครับ
ครับ เอ